สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Apinews นะคะ แอดมาแล้วนะ วันนี้ก็เรียกว่าดูกันสบายๆนะ ก่อนพรุ่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันทำงานละกันนะคะทุกคน หรือว่าบางคนอาจจะหยุดยาวก็ได้นะ เที่ยวไหนก็แนะนำแอดมาบ้างนะจ๊ะ วันนี้มาพูดถึงความสัมพันธ์ของน้องนะคะ ที่เรียกได้ว่าโตมาบนโลก2ใบก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือใบหนึ่งก็คือประเทศไทย อีกใบก็คือเกาหลีใต้เนาะ เพราะว่าน้องก็ไปเก็บประสบการณ์ แล้วก็ใช้ชีวิตช่วงวัยรุ่นตรงนั้นทั้งหมดก็ว่าได้นะคะ ก่อนที่ตอนนี้จะติดปีกโบยบินไปทั่วโลกเลย แล้วก็ตอนนี้แอบไปสวีทหวานอยู่ปารีสนะคะทุกคน แต่วันนี้ค่ะ แอดจะมาพูดถึงอีกหนึ่งข่าวล่าสุดนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องลิสเนี่ยเยียวยาทุกอย่างจริงๆนะ ไม่ใช่แค่เยียวยาบลิงและลิลลี่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่น้องทำนั้นเยียวยาในบริบทที่มันใหญ่ขนาดระดับประเทศเลยค่ะ ก็อย่างที่เรารู้เนาะ แอดกำลังจะพูดถึง thai และเกาหลีใต้นั่นเอง ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็มีวิกฤตหนักเหมือนกันนะ ในสายตาของเราชาว thai นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตม.ใช่ไหม เรื่องการบูลลี่นะคะ หรือก็ว่าการที่เขาแบบ อาจจะปฏิบัติตัวกับคนไทยอีกแบบนึงเนาะ จนมันมีประเด็นออกมามากมาย จนมีช่วงนึงเนี่ยติดแฮชแท็กนะคะ แบนเที่ยวเกาหลีกันเลยทีเดียวเนาะ แล้วไหนจะมีดราม่าระหว่างประเทศอีกนะคะ ก็จะมีแบบเรียกว่า TikToker บ้านเขาอ่ะมามีปัญหากับดาราไทยนู่นนี่นั่นเนาะ ภาพลักษณ์มันก็แย่ไปหมดนะคะ นี่เป็นมุมมองของชาวเราเนาะ คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนะคะ แต่ความสัมพันธ์ทางการทูตมันก็ยังต้องเดินไปข้างหน้านะคะ เพราะว่าทุกประเทศก็ยังต้องยิ้มใส่กันนะจ๊ะ อยู่บนโลกใบนี้ท่ามกลางสนธิสัญญามากมายนะคะ มีเรื่องของอะไรอะการนำเข้าส่งออกรายได้การท่องเที่ยวโดยเฉพาะกับ thai แล้วก็เกาหลีใต้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ต้องย้ำซึ่งก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เราก็ดูเขาเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเขาทำจริงทำจังแล้วเขาวางแผนที่เป็น10ปีแล้วเขาทำได้ดีด้วยไงใช่ไหมคือบ้านเราเนี่ยวัตถุดิบเยอะแต่ไม่รู้จะส่งออกไปให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ยังไงใช่ไหมตอนนี้ก็คือ เรามีแค่ซอฟต์พาวเวอร์เดียวที่เห็นด้วยตาเปล่าเลย แล้วก็ส่งตัวเองออกไป <laughs> ก็คือน้องลิสนั่นเองนะคะ การที่น้องออกไปในฐานะคนไทยก็เลยเป็นภาพลักษณ์ของซอฟต์พาวเวอร์ไทยไป อันนี้ก็เรียกว่าเป็นโชคดีของบ้านเรามากนะ จะถอดสูตรความสำเร็จได้ไหมอ่ะก็น่าจะยาก เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของความสามารถด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ในเรื่องของการ support ตัวเองของน้องด้วยเนาะ เรายังต้องอาศัยการวางแผนจากรัฐ แล้วก็เอกชนอีกเยอะ แต่สิ่งที่แอดจะพูดก็คือล่าสุดนะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ เขาก็เรียกว่ามีงานสำคัญเกิดขึ้นที่เกาหลีใต้เนาะ เอกอัครราชทูต thai ที่เกาหลีใต้เนี่ยเขาก็ขึ้นกล่าวบนเวทีด้วยนะคะ แล้วก็มีทางท่านทูตเกาหลีก็ออกมาพูดเหมือนกัน ซึ่งน่าสนใจแล้วตรงเนี้ยจะเกี่ยวกับน้องยังไงเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังนะคะ อันนี้มีความเป็นนิวส์นิดนึงนะ คือคุณธานีแสงรัตน์นะคะ ก็บอกว่าปีนี้เป็นอีกปีสำคัญมากเลยนะ เรื่องความสัมพันธ์ของไทยและเกาหลีนะคะ เขาบอกว่าเราก็เป็นมิตรกันอย่างมานานนะคะ แล้วก็ มีความผูกพันกันมาตั้งแต่ช่วงสงครามเกาหลีนู่นนะคะ แล้วก็มีการพัฒนากันมาในหลายๆด้าน ก็บอกว่าอย่างปีนี้ก็พิเศษมีการเปิดตัวโครงการหนังสือเดินทางฉบับพิเศษนะคะสำหรับคนไทยที่อยู่ในเกาหลีด้วย ก็มีการออกหนังสือเดินทางไปแล้ว 17,000 กว่าฉบับนะคะ แล้วก็ยังจะร่วมกันฟื้นฟูการท่องเที่ยวขยายความร่วมมือเรื่องแลกเปลี่ยนการศึกษาด้วยนะคะ และเขาก็บอกว่าข่าวดีมากเลยอย่างในปีนี้นะคะ เกาหลีใต้ติดอันดับ 4 ของประเทศที่มีนักท่องเที่ยวนะคะ มาเยือนมากที่สุดนะคะ ก็คือหมายถึงว่าเกาหลีเนี่ยไปเยือนไทยนะมากที่สุดเป็นอันดับ 4 อะไรแบบนี้นะคะ ก็ประมาณ 1.6 ล้านคนที่กลับไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ ส่วนบ้านเราเนี่ยมีมากกว่า 200,000 คนที่ไปเกาหลีใต้ ซึ่งแอดบอกเลยนะว่าถ้าไม่มีดราม่าแบบที่ผ่านมานะคะ ตัวเลข 200,000 นี้ถือว่าน้อยมากนะ เพราะจริงๆคนไทยไปเกาเนี่ยเยอะกว่านี้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ยังบอกอีกว่าภาษาเกาหลีเนี่ยยังเป็นภาษาที่ได้รับการเรียนมากที่สุดในไทยนะคะ ทุกคนต่างอยากไปเรียนเพิ่มแล้วก็อยากพูดภาษาเกาหลีได้ด้วย อ่ะคราวนี้ก็ถึงข่าวของทางเกาหลีใต้ขึ้นพูดด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นนายจองนั่นเองก็เป็นเอกอัครราชทูตนะคะของทางนู้น เขาก็บอกว่าเขามีความตั้งใจนะที่จะเจาะลึกลงไปมากๆเลยอีกหลายเรื่องที่อยากจะพัฒนาด้วยกันนะคะ เขาบอกว่าโดยเฉพาะเรื่องของ culture นี่แหละ วัฒนธรรมแล้วก็ soft power นะคะ เขาบอกว่าต่อจากนี้เนี่ยเขาก็จะให้ภาคเอกชนเข้ามามีบทบาทมากขึ้น แล้วก็ร่วมกันผลักดัน soft power ต่อไป และเขาก็บอกอีกว่าแต่ที่เราทำมันได้แล้วและสำเร็จแล้วนั่นก็คือ lisa ซูเปอร์สตาร์ระดับโลกนะคะจาก blackpink นั่นเองค่ะ เขาก็ยกตัวอย่างน้องนะ ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นการพูดถึงแล้วทุกคนแบบอ๋อเลยใช่ไหมล่ะนะเขาบอกว่า lisa เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของสองชาติจริงๆ ที่ทำให้ทั้งสองชาตินะคะมีชื่อเสียง แล้วก็บอกว่าและจะศึกษาน้องเนี่ยนะคะในการเป็นตัวอย่างในการทำงานร่วมกันต่อไปของทั้งสองชาติด้วยนะคะ อันนี้อาจจะบอกว่าเนติเซนเก่านะบางส่วนอาจจะมีทั้งยอมรับน้องและไม่ยอมรับใช่ไหมเพราะเขาก็มองว่าอลิสเป็นคนไทยนู่นนี่นั่นแต่ถ้าในระดับ ท่านทูตหรือความสัมพันธ์ระดับประเทศเนี่ยบอกเลยว่ามันปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าน้องลิสเนี่ยเชื่อมโยงเอาไว้แล้วเวลาน้องตะเวนไปไหนมาไหนสร้างชื่อเสียงอะไรก็แล้วแต่แน่นอนเราอวดความเป็นคนไทยด้วยแต่ภาพลักษณ์นะคะในความเป็นเกาหลีใต้น้องก็ยังพกติดตัวไปนะคะภาพจำอ่ะพูดง่ายๆว่าภาพจำอย่างนี้ก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ออกมาขอบคุณน้องลิสแบบนี้แอดว่ามันก็แฟร์ดีนะเพราะอันนี้คือ เขาต้องมองตามความเป็นจริงเนาะว่าเขาจะเดินหน้าต่อไปยังไงแล้วก็มันก็ แบบบ่อยมากอะที่น้องเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่ก็สร้างชื่อเสียงให้เกาหลีใต้ไปด้วยในตัวอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะว่าตราบใดที่ยังมีความเป็นแบบ member ของ blackpink อยู่เพราะว่าล่าสุดเราก็เซ็นเป็นสัญญากลุ่มด้วยอย่างเงี้ย มันก็ไม่แปลกนะคะ ซึ่งพูดได้เลยนะคะว่าต้องขอบคุณน้องมากๆค่ะมีน้องเนี่ยไม่เคอะไม่เขินนะคะไม่ใช่แค่เราคนไทยที่แบบเวลามีต่างชาติมาถามอะไรอย่างเงี้ยเนาะว่าแบบเฮ้ย lisa เป็นคนไทยเหรอ lisa อยู่ที่นี่เหรออยากมาเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยเนาะเราก็ภูมิใจแต่ว่าในมุมของผู้นำระดับประเทศบอกเลยนะคะว่าได้หน้าเพราะน้องลิสเยอะมากเรียกได้ว่าแบก lalisa ไปไหนมาไหนก็คือไม่อายใครนะบอกเลยว่าไม่ได้น้องนี่คือแย่ แย่แน่ๆแล้วนะคะแต่ว่าก็ต้องขอบคุณนูลิสด้วยนะคะแล้วเรื่องนี้คือทางเกาหลีใต้เขาเป็นคนออกปากเองด้วยนะคะก็เลยทำให้เห็นว่าโอ้โหลิซ่านี่คือสุดยอดจริงๆนะซึ่งเขาก็คงจะไปแกะสูตรความสำเร็จกันต่อนะเหมือนที่วง K-pop ทั้งหลายก็พยายามจะหยิบเด็กไทยเข้าไปอยู่ในกรุ๊ปหรือว่าหยิบเด็กเอเชียเข้าไปอยู่ในกรุ๊ปก็ประมาณนั้นแหละเขาก็พยายามอยู่นะแต่ว่าเราก็รอดูเหมือนกันว่าเขาจะปั้น อย่างที่บอกเนอะเดี๋ยวมันก็เถียงกันประเด็น lisa 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถึง 112 เนี่ย 13 14 15 16 จะมีได้หรือเปล่าใช่ไหม มันก็เป็นเรื่องที่พูดยากมาก ซึ่งถ้าจะใช้คำว่าน้องลิสเนี่ยช่วยทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นเนี่ยก็คือจริงนะคะเรื่องราวที่เคยขุ่นมัวกันอยู่หลัดๆเนี่ยก็เรียกว่าพอใช้น้องลิสเนี่ยมาอยู่ในบทสนทนาทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยเรียกว่านำแต่เรื่องดีมาให้เนาะทั้งสองชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชื่อเสียงแล้วก็เรื่องของรายได้ที่ไม่ว่าตัวเองจะไปอยู่จุดไหนเนี่ยก็จะมีคนแห่แหนไปตามนะคะแล้วก็เรียกว่ามีรายได้เนี่ยกระจายไปทั่วเลยอย่างล่าสุดนะคะไวท์โลตัสเนี่ยเขาก็รายงานแล้วนะว่าแบบโอ้การท่องเที่ยวบ้านเราคึกคักแล้วอ่ะขนาดยังไม่ได้ on air นะ ก็เรียกว่า แค่2พยางค์นะคะคำว่า lisa เนี่ยช่วยสมานรอยร้าวสร้างความสมานฉันท์ได้ทันทีนะคะแล้วก็เรียกว่า กู้หน้าให้ประเทศได้ในอีกหลายๆมุมเหมือนกันนะที่ภาพลักษณ์บ้านเราก็เสียนะคะแต่พอพูดถึงว่าเรามี lisa เท่านั้นเนี่ยโอ้โหทุกอย่างเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือทันทีนะคะสลับโหมดทันทีก็อย่างที่บอกไปเนาะแล้วก็ดีใจอะที่เรามีน้องลิสนะคะเป็นเด็กหญิงคนไทยที่มีความสามารถมากจริงๆนะ ประมาณนี้แหละวันนี้แอดไปแล้วเหมือนมารายงานข่าว <laughs> ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ